มีพยาบาลมาตำหนิอาจารย์ตำหนิไปเลยไม่เป็นไรอาจารย์พูดแล้วว่าอาจารย์พูดในมุมของวิบากกรรม อาจารย์เห็นแล้วคลิปล่าสุดนี้ก็เห็นแล้วที่เขาออกมาตอบโต้ไม่ว่าอะไรอยากจะตอบโต้ก็ตอบโต้ไปอาจารย์ไม่มีประเด็นอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้อาฆาตพยาบาท อยากจะทำอะไรสามารถทำได้หมดทุกคนมีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์แล้วอาจารย์ไม่ได้พูดว่าห้ามวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์อาจารย์ไม่เคยพูดอาจารย์บอกว่าวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ต้องรู้ชัดเรื่องว่าอาจารย์พูดอะไร อาจารย์พูดในเรื่องของมุมวิบากกรรมถ้าเขาไม่ยอมรับวิบากกรรม ทำอะไรไม่ได้ตามนั้น แล้วแต่เขาแต่สุดท้ายเขาต้องรับวิบากแน่นอนแล้วจะมาอ้างว่าจดจำไม่ได้ไม่รู้ไปจำมาแต่ตอนไหนทำให้คนเนี่ยต้องยอมรับ เหมือนแบบว่าต้องยอมรับว่าต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองแล้วถ้าไม่ยอมรับชะตากรรมตัวเองแล้วตัวเองหนีชะตากรรมตัวเองพ้นไหมล่ะสุดท้ายก็ต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองอยู่ดี แต่อาจารย์ไม่ได้ให้งอมืองอเท้าในการยอมรับชะตากรรมของตัวเองให้เราสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันเพราะเขาฟังไม่รอบ เพราะเขาฟังไม่เข้าใจเพราะเขาฟังไม่หมด ในบริบทที่อาจารย์พูดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเขาจับประเด็นเดียวเรื่องว่าให้ยอมรับผลการกระทำใช่อาจารย์พูดให้ยอมรับผลของการกระทำแต่ให้สร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันใหม่ด้วย ไม่ใช่ว่าให้นั่งรอคอยวิบากกรรมพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแบบนั้นเพราะเขาไม่เข้าใจศาสนาพุทธ แล้วอาจารย์ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยเป็นคนพุทธหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็เห็นว่ากำลังบูชาเทพเทวาอยู่สุดท้ายก็ไปขวางผลประโยชน์ด้านความเชื่อของตัวเขาไม่ใช่ประโยชน์เรื่องเงินทองนะประโยชน์ด้านความเชื่อเพราะเขาศรัทธาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ เขาไม่เข้าใจมุมนี้หรอกคนที่ยังศรัทธาในมุมนี้อยู่ ยังอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลให้เทพเทวาโดนบันดาลให้ตัวเองประสบความสำเร็จเขาไม่มีทางเข้าใจในยอมรับในมุมของวิบากกรรมเพราะเขาคิดว่าเทพเทวาเนี่ยจะสามารถโดนบันดาลวิบากกรรมให้ชีวิตเขาเนี่ยรอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างได้หรือเทพเทวาเป็นคนลิขิตชีวิตเขาให้ประสบความสำเร็จหรืออ้างแต่ว่าทำแล้วสบายใจ ก็อ้างไปใครจะสบายใจในการเชื่อเทพเทวาก็สบายใจไปแค่นั้นเองไม่ได้มีใครว่าอะไรอยากสบายใจตามความเชื่อที่คุณเชื่อก็เชื่อไปอาจารย์ไม่สามารถไปห้ามความเชื่อใครได้ ถูกต้องเลยอยากจะสบายใจเพราะไปไหว้เทพก็ไปสบายใจแต่สำหรับเราชาวพุทธที่เรียกตัวเองว่าชาวพุทธที่นับถือศรัทธาในพระพุทธเจ้า ให้เราสบายใจด้วยการยอมรับตามความเป็นจริง ว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างมันเป็นของมันเช่นนั้นเองเราต้องรับผลจากการกระทำของตัวเราเอง จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามก็ต้องรับผลแต่ถ้าเราต้องการดำเนินคดีก็ดำเนินคดีไปตามเหตุตามผลไม่มีใครห้ามคุณไปบังคับไปดำเนินคดีแล้วไม่มีใครไปว่าว่าไอ้คนที่ตบพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นคนไม่ชั่วอาจารย์ก็พูดว่ามันชั่วอาจารย์ก็พูดว่ามันทำผิดทำพลาดอาจารย์ก็พูดว่ามันทำไม่ถูกต้อง อาจารย์ไม่ได้ไปด่าพยาบาลอาจารย์ไม่ได้ไปตำหนิพยาบาลว่าก็มันเป็นสันดานของเขาที่ไปพูดจาแบบนั้นอาจารย์พูดว่าทุกคนต้องรับผลจากการกระทำ อาจารย์โดนด่าทุกวันนี้ก็ผลของการกระทำเราทำอาชีพทุกวันนี้ก็ผลของการกระทำเราโดนทำลายทำร้ายก็เพราะผลของการกระทำมันเป็นผลของการกระทำ คือกรรมแต่มันมีกรรมเก่ากรรมใหม่ไงหน้าที่เราก็คือสร้างเหตุถ้าเรารู้สึกไม่เป็นธรรมไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีต่อคนนั้นให้ถึงที่สุดตามความต้องการของเราแค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัยใครดำเนินการสิ่งใดสร้างเหตุแบบไหนย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้นแค่นั้นไม่มีปัญหาอะไรเลย ซึ่งอาจารย์ไม่เข้าใจว่าเป็นประเด็นเรื่องอะไรอาจารย์พูดเรื่องของมุมวิบากกรรม ไม่ได้ไปใส่ร้ายหรือไม่ได้ไปดูถูกหรือไม่ได้บอกว่า คนใดคนหนึ่งสมควรแก่การรับผลของการกระทำนั้นแต่มันเป็นผลของการกระทำจริงไหมล่ะจริงแล้วโดนจริงไหมล่ะก็โดนจริงไงแล้วคำถามคือจะให้ยังไงจะแล้วจะต้องยังไงอ่ะก็ในเมื่อมันโดนมันโดนจริงไหมล่ะก็โดนแล้วโดนไหมโดน แล้วโดนจริงๆไหมโดนจริงๆแล้วไม่เรียกว่าผลของการกระทำจะให้เรียกว่าอะไร แต่เขาไม่เข้าใจเรื่องผลของการกระทำในอดีตกับปัจจุบัน แล้วอาจารย์ถามหน่อยคนเกิดมาพิการโทษใครอ่ะ โทษใครได้ไหนดอกบ่อยแล้วจะถ้าไม่ยอมรับผลจะให้ทำยังไงอ่ะอ๋อร้องแรกกระเชิญมันจะเป็นกรรมเก่าได้ยังไงอย่างที่เขาพูดนะมันเป็นกรรมเก่าเราไม่ต้องรับผลจะต้องให้ก้มหน้าเรายอมรับชะตากรรมของตัวเองเหรออ้าว แล้วเกิดมาพิการไม่ให้ยอมรับชะตากรรมของตัวเองแล้วจะให้ทำอะไรนั่งร้องไห้น้ำตาไหลทุกวันว่าฉันเกิดมาพิการอย่างนี้เหรอหรือต้องไปนั่งร้องไห้น้ำตาไหลว่าทำไมฉันต้องถูกตีทำไมฉันถูกต่อยทำไมต้องถูกต้องถูกตบก็โดนแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีต่อไป ก็โดนแล้วก็ไปทำตามเหตุตามปัจจัยตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปร้องแรกแหกกระเชิงไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าจะ call out เรียกร้องในการที่คนเนี่ยอย่าทำร้ายซึ่งควรแก่การทำด้วยนะเพราะการใช้ความรุนแรงในสังคมไม่ควรเกิดขึ้นอันนี้สมควรแก่การเรียกร้องพยาบาลทุกคนออกมาเรียกร้องอาจารย์เห็นด้วยเลยว่าอย่าใช้ความรุนแรงแก่พยาบาลแล้วอาจารย์ก็เรียกร้องในวันนั้นได้ฟังคลิปจบหรือเปล่าอาจารย์ก็มีการเรียกร้องในวันนั้นเหมือนกันว่าอย่าทำกับพยาบาลอย่าทำกับหมอแบบนั้นเลยเพราะเขาเนี่ยสละตัวเองในการช่วยดูแลคนป่วยคนไข้มากมายเงินเดือนที่เขาได้รับเนี่ยมันก็น้อยกว่าเวลาที่เขา ทำงานบางทีมันอาจจะมีสมองเบลอบ้างอารมณ์มันหลุดไปบ้างก็ต้องเข้าใจเขาเพราะเขาเนี่ยเสียสละตัวเองบุคลากรทางการแพทย์มาน้อย อาจารย์ก็พูดไม่ใช่ไม่พูด ทำไมถึงไม่หยิบประเด็นนั้นมาพูดทำไมถึงหยิบประเด็นแรกมาพูดเพียงประเด็นเดียว อาจารย์พูดมุมแรกเรื่องของวิบากกรรมแต่หลังจากนั้นอาจารย์ก็พูดตบท้ายให้กำลังใจหมอพยาบาลและพูดด้วยซ้ำว่าคนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจหมอพยาบาลด้วยว่าเขาเหนื่อยยากลำบากยังไงทำไมไม่หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดบ้างล่ะ ทำไมพูดแต่มุมแรกมุมเดียวล่ะใช่หรือเปล่าก็เพราะว่าไม่เห็นกับอาจารย์ไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ไม่รู้ไปเห็นไม่เห็นด้วยกับอะไร ฟังต้องฟังให้จบทั้งหมดอาจารย์ก็คอเอาเพื่อพยาบาลกับหมอไม่ใช่ไม่คอเอาใครมีคลิปวะไปตัดลงหน่อยดิวะ เพราะว่ามันเป็นจั่วหัวคลิปไงคลิปแรกเนี่ยอาจารย์พูดท่อนแรกอาจารย์พูดเรื่องที่เขาโดนตบก่อนเพราะมันกำลังเป็นเหตุเป็นเหตุเป็นปัจจัยตอนนั้นแต่สุดท้ายอาจารย์ก็พูดเรื่องสุดท้าย ว่าเราทุกคนต้องควรเนี่ยดึงเฉพาะตัวนั้นออกมาหน่อยตัดเฉพาะตัวนั้นออกมาดิ ลองตัดหน่อยดิ ใครรู้มีคลิปอะไปสั่งให้เขาตัดเฉพาะตัวนั้นตัวเดียวไม่ต้องไปตัดตอนต้นลองดูดิเวลาคนเอาคลิปเอาเป็นประเด็นเนี่ยกูเห็นตัดแต่ตอนที่กูพูดตำหนิเนี่ยไม่พูดถึงตอนที่กูสรรเสริญอ่ะ พระพุทธเจ้าพูดว่าอะไรติอย่างเดียวไม่สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่ให้ทำสรรเสริญอย่างเดียวไม่ติพระพุทธเจ้าไม่ทำต้องติด้วยสรรเสริญด้วย แล้วจะไม่ให้อาจารย์พูดติก่อนได้ยังไงมันก็ต้องพูดติไปตามเหตุตามปัจจัยก่อน แล้วจะยึดโยงจากคลิปนี้คลิปเดียวได้ยังไงคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์ก็มีด่าไอ้คนที่มันเป็นเป็นคนไข้ในการไปทำลายพยาบาลทำไมไม่พูดเรื่องคลิปนั้นบ้างล่ะว่าใดก็ติคนไข้แต่มันเป็นแค่บางช่วงบางตอนไง ประเด็นน่ะ มันเล่นฟังคลิปเดียวมันก็ด่าอาจารย์เลยวิพากษ์วิจารณ์เลยทำไมไม่ไปฟังคลิปอื่นล่ะที่เราพูดถึงไอ้คนที่มันทำลายพยาบาลก็มีไอ้เออไอ้คนไปด่าคนนั้นก็มี ทำไมไม่พูดถึงตรงนั้นบ้างวะ มันมาจับประเด็นเดียวเนี่ยงงมากเลยมันฟังไม่ได้รอบ แต่อาจารย์ต้องพูดทุกมุมทุกประเด็นแต่อาจจะไม่ได้พูดในครั้งเดียวกันมันไม่ได้มีเวลาพูดถึง อย่างเขาทำเขาอาจเป็นคลิปเขาก็สามารถเตรียมตัวแต่อาจารย์ตอบไลฟ์สดอาจารย์ตอบอะไรในขณะที่อาจารย์กำลังบรรยายทำอยู่ไปบรรยายที่หนึ่งเขาถามแล้วก็พูดมุมหนึ่งไปบรรยายที่หนึ่งเขาถามแล้วก็พูดอีกมุมหนึ่งมันจะมาพูดมุมเดียวกันทุกมุมทุกครั้งมาไม่ได้แต่เวลาเขาทำคลิปเขาไม่ได้มานั่งทำคลิปไลฟ์สดแบบอาจารย์เขาไม่ได้พูดสดๆแบบอาจารย์เขาทำคลิปตัดไปตัดมาดูแล้วตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกแต่อาจารย์นั่งตอบคำถามในหอประชุม ดังนั้นการพูดอาจารย์บางทีการพูดครั้งนี้อาจารย์ก็พูดหนึ่งครั้งไปพูดอีกครั้งหนึ่งก็พูดอีกหนึ่งครั้ง ครั้งหนึ่งอาจจะพูดถึงคนตบพยาบาลอีกครั้งหนึ่งอาจจะพูดถึงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งอาจจะกำลังพูดชมเชยแล้วในวันนั้น ที่อาจารย์พูดหมอกับพยาบาลเต็มห้องประชุม ไม่เห็นมีใครเดือดร้อน นั่นโรงพยาบาลศิริราชนะเพราะอะไรเพราะเขาฟังอาจารย์ตั้งแต่ต้นยันจบ วันนั้นที่คลิปที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยที่เขาเอาอาจารย์ไปวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นคลิปที่อาจารย์พูดที่ไหนโรงพยาบาลศิริราช แล้วหมอกับพยาบาลนั่งเต็มระดับผู้อำนวยการ ระดับผอ.ระดับเท่านั้นเลยผู้บริหารโรงพยาบาลศิริราชมานั่งฟังกันนะ แล้วพยาบาลก็นั่งอยู่หมอก็มีนั่งอยู่บุคลากรทางการแพทย์หลายคนก็นั่งอยู่ ก็ไม่เห็นมีใครเป็นประเด็นอะไรอาจารย์ก็ยังงงอยู่ทุกคนก็นั่งฟังด้วยความตั้งใจแล้วจุดสุดท้ายอาจารย์ก็ปิดท้ายอย่างดีพูดในมุมที่ดีให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจ ให้เห็นใจกับหมอกับพยาบาลที่บางทีเขาอาจจะพูดจารุนแรงบ้างแล้วอาจารย์ตำหนิทั้งสองฝ่าย แล้วอาจารย์ก็พูดยืนยันว่าอาจารย์ไม่ได้พูดในกรณีเฉพาะพยาบาลคนนี้เราก็มีการอธิบายขยายความ ว่ามันเกิดจากการสะสมของแต่ละคนแต่ละคนเคยเจอพยาบาลมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางคนเจอพยาบาลดีบางคนเจอพยาบาลไม่ดีหลายคนก็ให้ความเห็นว่าอะไรโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยดีมากเลยพยาบาลให้กำลังใจดีมากดูแลดีมาก แต่บางคนก็เจอมุมของพยาบาลไม่ดีว่าดูด่าว่ากล่าวตำหนิตีติงอะไรไม่หน้ามุ้ยหน้าขมวดคิ้วขมวด มันก็พูดกันคนละมุมสองมุมซึ่งอาจารย์ก็ติทั้งสองมุมจะให้กูสรรเสริญคนเดียวเหรอจะให้สรรเสริญแต่พยาบาลไม่ให้ติเลยเหรอก็ในเมื่อมันมีมุมที่ติก็ต้องติในเมื่อมีมุมที่มันสรรเสริญก็ต้องสรรเสริญ อาจารย์จึงพูดทั้งสองมุม อาจารย์ไม่สามารถไม่ไม่สามารถถ้าอาจารย์ติพยาบาลคนที่เข้าข้างพยาบาลก็ด่าอาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่ติพยาบาลคนที่เข้าคนที่คนที่เขาโดนพยาบาลทำร้ายมาในบางส่วนบางกลุ่มเขาก็จะบอกว่าทำไมอาจารย์เข้าข้างแต่พยาบาลไม่เห็นเข้าข้างคนไข้ที่โดนพยาบาลด่าเลยแล้วจะให้อาจารย์อยู่ตรงไหนคำถามดังนั้นมันต้องติด้วยสรรเสริญด้วยเราต้องตำหนิติติงตามธรรมพยาบาลไม่ดีมีไหมมีมีเยอะไหมมีเยอะด้วย ก็ต้องพูดจริงๆอาจารย์เองกับตัวเองก็เคยเจอไม่ใช่ไม่เคยเจอปัจจุบันนี้ยังมีไหมก็ยังมี แต่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมก็มีเหมือนกันและมีเยอะขึ้นด้วยไม่ใช่ไม่เยอะมันมีเยอะมากในสังคมเราทุกวันนี้พยาบาลดีขึ้นเยอะมาก แล้วพยาบาลที่ยังไม่ดีขึ้นก็ไม่สามารถปรับตัวเองได้มีไหมมีเราต้องไม่ลืมพยาบาลก็เป็นกิเลสก็มีกิเลส ทุกคนมันเจอกันเท่านั้นแต่วันหนึ่งเขาสาป่วยไข้หรือเป็นห่วงครอบครัวญาติสาโลหิตไปคุยกันสื่อสารกันไม่ดีมันเกิดการสะสมในใจมานานเขาก็เลยเกิดการทำร้ายประทุษร้ายด้วยการอะไรอารมณ์โมโหเกิดขึ้นมันก็มีไม่ใช่ไม่มี แล้วเราถามอาจารย์ถามแล้วคลิปวิดีโอที่หมอพยาบาลทำร้ายคนไข้มีไหมมันก็มีไม่ใช่เหรอ คนไข้ทำร้ายพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก็มีในสังคมให้เห็นเป็นประจำแล้วบุคลากรทางการแพทย์ทำร้ายคนไข้ในโรงพยาบาลในคลิปวิดีโอก็มีให้เห็นเป็นประจำมันไม่มีเหรอมีก็ในเมื่อมันมี ในช่วงเวลาที่พยาบาลหมอทำร้ายคนในคนไอ้บุคลากรทางการแพทย์ทำร้ายคนไข้เป็นไงคนก็ออกมาด่าหมอพยาบาล ในขณะนั้นมีใครออกมาคอเอาไหมไม่มีใครกล้าเพราะอะไรกระแสมันแรง ก็ไม่มีใครกล้าด่าในขณะนั้นเพราะอะไรกระแสมันแรงมากไหนอ่ะในช่วงเวลาที่หมอที่บุคลากรทางการแพทย์ทำร้ายคนไข้ไม่เห็นมีพยาบาลหรือหมอคนใดออกมาพูดเรื่องนี้เลยว่ามาปกป้องหมอกับพยาบาลก็ไม่มีใช่ไหมล่ะก็ต้องตำหนิถูกต้องไหม ในเวลาที่เขาทำผิดเราต้องตำหนิ แต่เวลาที่เขาทำถูกเราต้องสรรเสริญ ถูกต้องไหมแต่ในขณะนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ดีๆมีเยอะแยะก็ควรแต่การให้กำลังใจก็ต้องให้กำลังใจไปตามเหตุตามปัจจัย สิ่งที่อาจารย์พยายามสื่อสารเวลาคนฟังต้องไปฟังในทุกจุดที่อาจารย์พูดไม่ใช่ฟังจุดใดจุดเดียวแต่อาจารย์บรรยายธรรมมีเวลาหนึ่งชั่วโมง จะให้อาจารย์พูดเรื่องเดียวไปตลอดทั้งชั่วโมงเหรอมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่หัวข้อในวันนั้นแต่แค่มีคนตั้งคำถามและจะให้อาจารย์ตอบคำถามทุกอย่างอย่างรอบคอบจะต้องชมด้วยสรรเสริญด้วยในครั้งเดียวกันมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ต้องดูบริบทให้ครบถ้วนอาจารย์อยู่ตรงกลาง ทั้งตำหนิทั้งสรรเสริญคู่กันไปไม่ใช่ทำอย่างเดียวคือตำหนิอย่างเดียวไม่ใช่ ต้องเข้าใจในมุมนี้ให้ได้ ถ้าเข้าใจไม่ได้ตามแต่เลยแล้วแต่ เพราะถือว่าอาจารย์พูดแล้วอาจารย์ไม่สามารถแก้ไขทุกคนได้อาจารย์กลับมาแก้ไขที่ตัวเองดีกว่าง่าย ง่ายถ้าอาจารย์พูดผิดพูดไม่ถูกต้องเกิดความเดือดร้อนใจกับใครก็ต้องขอโทษด้วยแต่อาจารย์จะพูดต่อไป แค่นั้นเลยแล้วอาจารย์พูดทุกอย่างทุกมุมพยายามพูดครบทุกอย่างโดยเฉพาะประเด็นทางสังคมอาจารย์จะพูดจะวิพากษ์อะไรอาจารย์จะระมัดระวังอย่างยิ่ง ดังนั้นถ้าเข้าใจไม่ได้ ก็ช่วยไม่ได้ และสุดท้ายการที่เขาโดนตบสมมุติอาจารย์ไม่ได้ก้าวล่วงต่อพยาบาลคนนั้น ซึ่งอาจารย์พูดแล้วว่าเขาไม่ควรแก่การโดนแบบนั้นแต่คำถามเป็นผลจากกรรมของเขาไหมเป็นวิบากกรรมของเขาไหม แล้วจะให้ตอบว่าอะไรถ้าไม่ใช่วิบาก สุดท้ายมันก็เป็นวิบากของพยาบาลคนนั้นอยู่ดีใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเพราะกรรม เขาบอกว่าไม่ใช่ก็แสดงว่าเขาไม่ใช่คนพุทธ เพราะอะไรเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะกรรมเขาเป็นหมอเป็นพยาบาลได้ก็เพราะกรรม คนนี้เป็นหมอเป็นพยาบาลได้ก็เพราะกรรมคนที่โดนตบเขาทำอาชีพอะไรเป็นพยาบาล แล้วพยาบาลที่เขาเป็นได้ก็เพราะอะไรก็เพราะกรรม เป็นกรรมคือการกระทำแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจคำว่าการกระทำ แล้วการกระทำมันมีอะไรการกระทำในอดีตการกระทำในปัจจุบันการกระทำในอนาคต ปัจจุบันนี้ส่งผลอะไรบ้างการกระทำในอดีตก็ส่งผลได้การกระทำในปัจจุบันก็ส่งผลได้ ใครจะรู้อ่ะเข้าไปประมาณในกรรมได้เหรอเขาถึงรู้ได้ว่ามันไม่ใช่ แค่นี้เลยง่ายๆประเด็นง่ายๆมีอยู่แค่นี้เลยแต่ในเมื่อไม่เข้าใจก็ตามนั้นถ้าอาจารย์ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ใครอาจารย์ก็ขออภัยขอโทษในโอกาสนี้ด้วยแต่สิ่งที่อาจารย์พูดไม่ผิด ตรวจสอบได้ไม่มีอะไรผิดเลยแม้แต่ประการเดียวถูกต้องทุกอย่างแต่อยู่ที่จะรับได้หรือรับไม่ได้แค่นั้นใครรับได้ก็อนุโมทนาสาธุด้วยใครรับไม่ได้ก็ทนทุกข์ทรมานกับการรับไม่ได้นั้นต่อไปแค่นั้น อาจารย์ยืนยันประเด็นนี้ไม่ผิดถ้าประเด็นไหนอาจารย์ผิดอาจารย์จะยอมรับว่าอาจารย์พูดผิดถ้าประเด็นไหนอาจารย์พูดไม่ผิดอาจารย์จะไม่ยอมรับว่าตัวเองพูดผิดฝากตัดคลิปนี้ไปด้วย ไม่รู้มีใครอ่านหน้าจอไว้หรือเปล่า แล้วอย่าลืมนะคลิปที่โรงพยาบาลศิริราชตัดเอาเฉพาะตอนที่อาจารย์พูดถึงพยาบาลไม่ต้องตัดตอนต้น ที่พูดประเด็นว่าเป็นเพราะกรรมอะนะตัดตอนที่อาจารย์พูดถึงพยาบาลโดยเฉพาะ ที่ให้กำลังใจอ่ะตัดตอนนั้นหน่อยแล้วไปแชร์กันหน่อยว่าอาจารย์พูดยังไงบ้าง ที่โรงพยาบาลศิริราช วันที่ยี่สิบ ไปดูได้ว่าอาจารย์พูดยังไง แล้วช่วยกรุณาเอาไปแชร์กันเยอะๆหน่อยจะได้เลิกดราม่ากันสักที ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะจับทุกประเด็นมาคนมันเกลียดอ่ะคนมันไม่ชอบคนมันไม่พอใจคนไม่เห็นด้วยยังไงมันก็ต้องพูดไปตามกระแสหรือตรงกันข้าม เป็นเรื่องปกติ อาจารย์จะพูดประเด็นนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่พูดอีกแล้วใครจะตอบมาตอบโต้อะไรยังไง เฉย ไม่พูดแล้วเพราะว่าถือว่าพูดเยอะแล้วยืดเยื้อ เนี่ยพอเวลาอาจารย์ไม่มีเวลาในการไลฟ์สดอ่ะก็จะไม่มีเวลาในการมาชี้แจงไม่มีเวลาในการมาพูดวันนี้มีโอกาสในการไลฟ์สดกำลังเดินทางไปลพบุรีก็พูดซะหน่อย ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นดราม่าเยอะทีนี้ใครจะเข้าใจไม่เข้าใจตามนั้นนะเพราะถือว่าอาจารย์พูดแล้วตามนั้นเลยรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ตามนั้น และเห็นเลยเถิดไปถึงประเด็นไหนต่อประเด็นไหนไปเลยไปประเด็นเรื่องการไหว้เทพไหว้เจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแลกนาขวัญอะไรก็ไม่รู้แต่ที่เรื่องพระนางขวัญแลกนาขวัญกูไม่เคยพูดด้วยซ้ำกระจายไปหาว่ากูดูถูกประเพณีอีกแล้วทั้งที่เรื่องจบพระที่จรดพระนางคันแลกนาขวัญเนี่ยไม่เคยมีใครมาไม่เคยพูดประเด็นนี้เลยเริ่มเอาประเด็นนี้ไปหาว่ากูดูถูกเหยียดหยามประเพณีอีกแล้ว เอาอีกแล้วเริ่มเริ่มไปแล้วจากประเด็นหมอพยาบาลมันลามไปถึงตรงนั้นได้ยังไงกูยังงงมาก ปล่อยวางมากอาจารย์กูนะปล่อยวางอยู่แล้ว มึงไม่ต้องมาเป็นห่วงใจกูหรอกกูใจกูนะไม่มีทุกข์ร้อนอะไรกูบอกให้ ใจกูเฉยมาก ไม่งั้นกูไม่ออกบรรยายธรรมฉ่ำอยู่ทุกวันนี้หรอกกูยังทำหน้าที่ของตัวเองและใจกูก็ยังมีความสุขสบายตามปกติ แต่ที่กูต้องชี้แจงมึงจำไว้คำว่าปล่อยวางไม่ใช่นั่งเงียบ อันนั้นเรียกว่าโง่ ให้เขานั่งด่าอยู่ฝ่ายเดียวไม่พูดอะไร ต้องชี้แจง ไม่ชี้แจงไม่ได้ต้องชี้แจงอะไรถูกว่าถูกอะไรผิดว่าผิดชี้แจงไปตามเหตุตามปัจจัยในเมื่อมีเรื่องกระทบมาถึงเราเราก็ต้องชี้แจงไปตามเหตุไม่ใช่มานั่งอมอะไรไว้ในปากอมสักกระเบือไว้ในปากแล้วไม่พูด กูจะได้กระโถนตีปากออกมาให้กระเด็นออกมา ชี้แจงยาวมากก็ต้องชี้แจงยาวบางคนไม่เข้าใจไง ไม่รู้โยงไปไหนตอนไหนกันก็ไม่รู้กูงงไปหมดไปไหนตอนไหนเรื่อยเปื่อยไปหมดทั้งที่กูก็ไม่ได้ทำกูไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นก็พยายามแล้วคนไม่เข้าใจมึงเข้าใจปะคนไม่เข้าใจอ่ะกูก็ยังยืนยันนะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องกรรม เขาคิดเอง เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่หลักคำสอนในศาสนาพุทธถ้าเขาจะพูดในศาสนาอื่นกูไม่ว่าแต่ถ้าเขาพูดในมุมพุทธไม่ใช่เขาพูดผิด เขาพูดไม่ถูกต้องเขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดถูกต้องเลยเรื่องมุมศาสนาพุทธเรื่องของกรรมเก่า กูฟังเขาพูดเขาบอกว่าจะต้องมานั่งยอมรับผลจากการกระทำที่ตัวเองจำไม่ได้แสดงว่าเขาไม่ใช่พุทธศาสนา กูว่าศาสนาอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นศาสนาอื่นกูไม่เถียงกับเขา ถ้าเขาเป็นคนพุทธกูจะเถียงกับเขา เพราะฉะนั้นถ้าเขา พูดแค่คำว่า มันมัน ดูแบบไม่โอเคเลยที่ต้องไปนั่งแบบยอมรับกรรมเก่าอย่างเงี้ยอ่ะแสดงว่าเขาไม่ใช่คนพุทธแล้วเขาไม่เข้าใจเรื่องกรรมเก่า เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องกรรมเก่าคุยไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาไม่ได้ศึกษาทางธรรม มึงเข้าใจป่ะคนทางธรรมคุยกับคนทางโลกอ่ะมันคุยกันไม่ลงตัวหรอกเขาก็จะบอกว่าทำไมต้องยอมรับกรรมเก่าแล้วมึงจะไม่ยอมรับกรรมเก่าถ้ามึงก็ฉีกหน้าตัวเองทิ้งไปสิโกนหัวตัวเองออกไปก็ผมมึงที่มันมีทุกวันนี้ก็เพราะกรรมเก่าหน้าตาผิวพรรณทุกวันนี้ก็เพราะกรรมเก่าถ้าผิวขาวก็ทำลายให้มันดำซะถ้าผิวสวยก็ทำลายให้มันเละเทะซะ ก็เพราะนั่นมันคือกรรมเก่าอ่ะถ้าไม่ยอมรับกรรมเก่าก็ยอมรับอย่ายอมรับความสวยความงามของตัวเองอย่ายอมรับหน้าตาผิวพรรณของตัวเองอย่ายอมรับตาหูจมูกลิ้นกายของตัวเองเพราะนั่นมันคือกรรมเก่าทั้งหมด อย่ายอมรับความสมบูรณ์แบบ ในชีวิตของตัวเองไปทำลายให้มันพิกลพิการซะ ก็จะ เมื่อได้บอกว่าไม่ยอมรับผลไม่ยอมรับกรรมเก่า ก็ไม่ยอมรับก็ต้องไม่ยอมรับทั้งหมดนะอย่ายอมรับอย่างหนึ่งไม่ยอมรับอย่าง หนึ่งยอมรับสภาพหน้าตาผิวพรรณงามของตัวเองแต่ไม่ยอมรับอันนู้นไม่ยอมรับสิ่งที่ตัววิบากมาไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับก็ไม่ต้องยอมรับไม่ยอมรับก็ทุกข์ต่อไปแค่นั้นเอง แสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจแค่นั้นเองเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องของวิบากกรรมและอาจารย์พูดเรื่องของกรรม อาจารย์ไม่ได้พูดตำหนิเรื่องอะไรอาจารย์พูดแล้วเรื่องของวิบากพูดอธิบายเรื่องกรรมเก่าหมดเพราะนั้นถ้าไม่เข้าใจตามนั้นเลยจ้ะ